ผื่นลมพิษ เป็นลักษณะของผื่นแดงนูนขึ้นมาที่ผิว สาเหตุจากโรคลมพิษมีหลายสาเหตุนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเกิดมาจากการที่ร่างกายมีปฏิกิริยาต่อสารที่ร่างกายสร้างขึ้นคือฮิสตามีน และสารอื่นๆ ที่เข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่สูงทำให้ร่างกายมีการขยายตัวของหลอดเลือด ทำให้เส้นเลือดฝอยมีการขยายตัว มีพลาสมาหรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองซึมมาที่ผิวชั้นบน ทำให้เกิดผื่นนูนแดงที่ผิวหนัง โรคลมพิษแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง โรคลมพิษชนิดเฉียบพลัน คือมักมีอาการผื่นลมพิษไม่เกินหกสัปดาห์ และมักจะเกิดจากการแพ้เช่นแพ้อาหารแพ้ยาการติดเชื้อในร่างกายหรือแมลงสัตว์กัดต่อยหรืออื่นๆมักจะมีอาการแน่นหน้าอกแน่นจมูกปวดท้องความดันต่ำ ปากและก็ตาบวม ผื่นลมพิษชนิดที่สองคือโรคลมพิษชนิดเรื้อรังคือมีอาการผื่นลมพิษเป็นๆหายๆอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ และเป็นต่อเนื่องติดต่อกันเกินกว่าหกสัปดาห์ขึ้นไป ยังไม่พบสาเหตุที่แน่นอนเหมือนลมพิษชนิดเฉียบพลัน อาจเกิดจากความแปรปรวนภายในร่างกาย แต่สิ่งที่สามารถจะกระตุ้นให้ลมพิษเรื้อรังเป็นมากขึ้นได้แก่ยาแอสไพรินยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์และยาปฏิชีวนะเป็นต้น ลมพิษเรื้อรังยังอาจเกิดได้จากสาเหตุอื่นๆเช่นการแพ้แสงแดดแพ้ความร้อนแพ้ความเย็นและแพ้เหงื่อเช่นเหงื่อหลังจากการออกกำลังกาย หรือการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นเช่นเกิดจากการอักเสบภายในหรือเกิดการขีดข่วนที่เกิดกับผิวหนังเป็นต้น วิธีดูแลตัวเองเพื่อบรรเทาอาการคันเมื่อเป็นลมพิษ หนึ่ง ทาคาลาไมน์โลชั่นเพื่อลดอาการคันเนื่องจากคาลาไมน์โลชั่นเป็นส่วนผสมของแป้งผสมกับเปปเปอร์มินต์จึงช่วยให้เย็น สอง ไม่เกาในที่ผื่นลมพิษเพราะอาจจะทำให้เป็นแผลเกิดการติดเชื้อราเป็นต้น สาม ประคบด้วยน้ำเย็นหรือน้ำแข็งหรือเจลเก็บความเย็น สี่ ควรทำความสะอาดบริเวณที่มีผื่นคันหรือเช็ดตัวด้วยน้ำเกลือแล้วซับให้แห้ง ห้า ทำความสะอาดเสื้อผ้าที่นอนและเครื่องนอนเป็นประจำ หก งดใช้สบู่หรือโลชั่นเครื่องสำอางที่มีสารเคมีรุนแรงหรือมีน้ำหอมเป็นต้น เนื่องจากการแพ้ผื่นลมพิษหรือผื่นคันต่างๆส่วนใหญ่เมื่อเกิดอาการคันมาสักระยะหนึ่ง หรือเรื้อรัง ก็จะมีผลกระทบกับเลือดและลมภายในร่างกายทำให้การไหลเวียนเลือดและลมไม่ค่อยดี เกิดเป็นน้ำเหลืองเสีย เกิดความร้อนเกิดการอักเสบ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องดูแลไปควบคู่กันก็คือ นอกเหนือจากการดูแลตัวเองแล้วก็ยังจะต้องมีการกินยาเพื่อที่จะบำรุงเลือดแล้วก็ดูแลเลือดและน้ำเหลืองด้วย ลมพิษอาจจะเกิดจากการแพ้อาหารก็ได้นะคะ เช่น แพ้อาหารทะเล แพ้ไข่ แพ้แป้งสาลี แพ้สารเคมี แพ้ยาบางชนิด หรือแม้กระทั่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เชื้อรา หรือมีพยาธิสภาพกับโรคต่อมไร้ท่อ เช่น ไทรอยด์ เป็นต้น แพ้ยาง แพ้ขนสัตว์ แพ้สารเคมี เช่น ปฏิกิริยาจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อยหรือมะเร็ง เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือระบบอื่นๆก็ตาม ระบบภูมิคุ้มกันจะต่อต้านตัวเอง เกิดจากการที่มีภูมิคุ้มกันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเคมีบางชนิดออกมาที่ผิวหนัง ก็ทำให้เกิดผื่นขึ้น ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เลือดและน้ำเหลืองเนี่ยเสียหายเสียสมดุลไป ดังนั้นค่ะ ก็รีบดูแลในส่วนของต้นเหตุของปัญหาค่ะ ด้วยการหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่กระตุ้นเขาด้วยการกินอาหารนะคะ ประเภทมันประเภทเผ็ดร้อน หรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ย่อยยากนะคะ หรือว่าดื่มน้ำก็ดื่มน้ำให้มากพอค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ ในขณะเดียวกันก็กินยาที่จะช่วยดูแลเรื่องของน้ำเหลืองแล้วก็เลือด แล้วก็ดูแลภูมิคุ้มกันของร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปในวันนี้น่าที่จะเป็นประโยชน์ แล้วถ้าหากว่าถูกใจนะคะ ก็กดติดตามไว้ แล้วก็แชร์ต่อเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วเราจะพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ